นะ มนุษย์เงินล้านจริง จบหลายหลักสูตรจริง และสร้างมนุษย์เงินล้านถ้าในประเทศไทยไม่น่าต่ำกว่านะฮะที่เคยได้เดือนละล้านเหมือนผมไม่ต่ำกว่าร้อยท่านนะฮะวันนี้ผมมีของดีมาฝากคือหนึ่งห้าเจ็ดผมเข้าเรื่องเลยทำไมผมจะตัดสินใจที่มาทำกับบริษัท ไอรดาทั้งที่สองสามบริษัทหลายๆท่านในห้องนี้อาจจะเห็นผมในกลุ่ม โดยเฉพาะพี่ดรประเสริฐ วันนี้ผมตามช่วยพี่ดรประเสริฐ พี่ชายผมเป็นด็อกเตอร์ หกสิบปี อย่าถามว่าผมอายุเท่าไหร่ผมน้องพี่พี่ด็อกเตอร์อยู่สองปี ถ้าอยู่ในระบบราชการก็สองปีเกษียณ แต่ก็สำเร็จพอสมควรอย่างที่หนังสือประวัติ คร่าวๆ ทำไมถึงกล้าวางสามบริษัทรวมรายได้ไม่ต่ำกว่าแสน ถ้าท่านจะมาไหม ผมไม่ถูกซื้อตัวไม่ถูกจ้างครับผมมาด้วยใจมาด้วยใจ ที่นี่หนึ่งเด่นคือตัวประธาน ประธานเราอายุสี่สิบปี จบจากต่างประเทศเป็นเกียรตินิยมอันดับหนึ่งว่าง่ายเรียนเก่งที่สุดในรุ่นในห้อง เพราะเก่งที่สุดเหรียญทองจากต่างประเทศหลายประเทศอายุสี่สิบปีเก่งรอบด้าน ถ้าใครไม่เชื่อก็ลองฟังเข้าฟังแนวคิดวิสัยทัศน์แนวทางที่ท่านจะพาพวกเราสู่ฝั่งฝันและความสำเร็จตอนกลางคืน ห้องใหญ่นะก็เชิญกันเข้าถ้าใครไม่เข้า สองสาม วันประธานจะเป็นคนเอาออกจากห้องเอง นะฮะ ได้ประโยชน์มาก ระดับดรประเสริฐก็ยังตื่นเต้นผมก็ตื่นเต้น ถ้าว่าผมรู้จักกับบริษัทนี้คือวันที่หก ผมเจอประธานวันที่สิบสองสิงหาคมวันแม่ปกติแล้วผมนี่กับเพื่อนผมก็ไล่เลี่ยกันนี่เดิมผมสิบเจ็ดล้าน ผมไม่โกหกตรวจสอบได้ที่ปปชผมสิบสามล้านกับสิบสี่ล้านนี่นอก ยืมพ่อตาประมาณสองล้าน แล้วก็พี่ผมลูกคนเล็กคนที่สิบยืมพี่ยืมน้องขายนามูลเข้าใจนามูลเนาะส่งลูกเรียนหนังสือ อีกประมาณล้านสองล้านก็ประมาณสิบเจ็ดล้านนิดๆ